จะบ่เป็นเสื้อติงตัวได้พี่น้อง <laughs> บายดีบายดีอยู่ดีมีแฮง ยามมื้อแลงตับตับ ยามมื้อแลงตับตับ สิเว้ากลอนผญาให้พี่น้องฟังจักกลอนหนึ่ง เป็นผญา คนมีความรู้จะบ่กล่าววาจาผิด จะบ่คิดคำเลวด่าคนไปได้ เมืองอีสานบ้านข่อยวาจาเพิ่นเว้าม่วน บ่ได้คิดโกรธฮ้ายหาเว้าด่าคน มีหรือจนหรือคนรวยได้เกิดฮ่วม ล้วนแต่เป็นพี่น้องในประเทศเดียวกัน ให้มีความสัมพันธ์น้ำใจกันไว้ ทำหยังให้เจ้าคิด คิดก่อนเจ้าค่อยทำ ถูกหรือผิด ผิดหรือถูก คิดแล้วเจ้าจั่งว่า ผิดเจ้าอย่าว่า ถูกจั่งค่อยเว้า มันบ่เล่าผิดกัน นี่อีหยัง ด่า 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 แล้วก็ด่า ด่า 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 แล้วก็ด่า ด่า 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 แล้วก็ด่า ด่า ด่า เฮ้อ อ้อฮอ อ้อฮอ หมดคำสิเว้า ตึมตึม ตึมตึม เสื้อทิ้งตัวพี่น้อง ตึมตึม <laughs> บายดี บายดี อยู่ดีมีแฮง ยามมื้อแลง ตับ